ดาบกันว้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาเกี่ยวข้าวยามเย็นกัน การเกี่ยวข้าวนั้น เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในการใช้อุปกรณ์หลายอย่าง ว่าจะเหมาะสมหรือไม่ ลองมาชมกัน วิธีนี้เราใช้กรรไกรมาเก็บเกี่ยวผลผลิตกัน ว่ามันจะได้หรือไม่ ลองมาดูกัน โอ้ โอเค เยี่ยม ดีมาก สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ โดยใช้กรรไกร นี่ ให้ดู เดี๋ยวจะว่าโม้ ดึงขึ้นมาตัด อึด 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 แต่มันก็ได้ในจำนวนที่น้อย สี่ถึงห้าต้น หรือต้นที่บาง ก็จะได้ด้วยกรรไกร ไม่เหมาะสม ไม่ผ่าน วิธีต่อมาเราจะใช้มีดทำครัวในการเก็บเกี่ยวข้าว ว่ามันจะได้หรือไม่ ลองมาดูกัน โอ้ เยี่ยม ว้าว สุดยอด อึ๊บ โอ้ แต่มันก็ได้ค่อนข้างช้า อึ๊บ นาน โอเค ผ่าน แต่จะช้านิดนึง ทดสอบแล้ว ผ่าน ต่อไปเราจะใช้ดาบกันว้ามาลองดูกันว่าจะได้หรือไม่ โอ้ โอ้ เยี่ยม เยี่ยม สุดยอด ได้เหมือนกัน นี่ไง เห็นไหม แต่ว่ามันต้องก้มไปหยิบ เพราะมันไม่สามารถที่จะเกาะมาได้ ก็โอเค ถือว่าผ่าน ต่อไปวิธีที่ถูกต้อง คือเกี่ยวเกี่ยวก้าว อ๋อ มันลักษณะโค้ง ก้มนิดหน่อย แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็เกี่ยว แล้วก็ทอบ เกี่ยว ทอบ นะครับ สรุปแล้ว ใช้เคียวเกี่ยวข้าวดีที่สุดครับ นี่ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไร บรรพบุรุษเขาออกแบบมาดีแล้ว เราก็แค่ทำตาม เคียวเกี่ยวข้าวดีสุด สำหรับผมก็เป็นข้าวรุ้ม ก็จะนานหน่อย จบบรรยาย ท่านี้แหละ เกี่ยวข้าวก่อน